สวัสดีครับแฟนรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ อยากอ่าน มติชนสุดสัปดาห์เรื่องเด่นในฉบับนะครับ ประจำวันที่3ถึง9กุมภาพันธ์2566ครับ อันยูชิงตะวันแบมเขย่ากระบวนการยุติธรรม มาดูนะครับเป็นเรื่องเด่นในฉบับเลยครับ ขอบคุณมติชนนะครับ ตำรวจดีหรือเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือคำถามที่ออกมาจาก ปากผู้หลักผู้ใหญ่ใน บ้านเมืองอย่าง อาจารย์ธงทองจันทรางศุ หลังจากมีข่าวยืนยันกลุ่มเจ้าหน้าที่ไทยตำรวจไทยหลายนาย ร่วมกันรีดไถนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันและสิงคโปร์เป็นจำนวนเงิน 27,000 บาท อันที่จริงนั่นเป็นการกล่าว ว่ากันอย่างสุภาพที่สุดแล้วเพราะถ้าหาก ไถฟีด Facebook หรือ Twitter จะได้ข้อความหนักหนาสาหัสกว่านี้หลายเท่า คำถามที่น่าสนใจคือมันมาถึงจุดที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองตั้งคำถามที่ไม่ควรจะถามอย่าง ตำรวจดีเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ได้อย่างไร เบื้องหลังคำถามนี้สะท้อนความตกต่ำของกระบวนการยุติธรรมขั้นต้นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ใครหรือวิธีคิดแบบไหนผลักดันให้ประเทศเรามาถึงจุดนี้ นี่แหละที่น่าคิด ความสงสัยในปัญหากระบวนการยุติธรรมไทยและข้าราชการ ผู้บังคับใช้อำนาจตามกฎหมาย ยิ่งเข้มข้นขึ้นจากเหตุการณ์สำคัญหลายๆเหตุการณ์ที่บังเอิญเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เริ่มจากคดีตู้ห่าวหรือชัยกร กรชัยนันท์ ผู้ต้องหาคดียาเสพติด ที่มีการ ตรวจค้นผับ จินหลิงช่วงปลายเดือนตุลาคม 2565 ต่อมาพบทรัพย์สินมากมายทั้งกระดาษรถหรูโยงมาถึง กรณี5กลุ่มจีนสีเทาสัมพันธ์กับคนมีสี และมีอำนาจของประเทศและผู้มีอำนาจของประเทศผู้ต้องหาบางคนสำคัญ บางคนหลบหนีลอยนวลออกนอกประเทศกัน ใครมีคนช่วยเหลือแม้คดียังไม่สิ้นสุดแต่เรื่องนี้สะท้อน ผู้ที่มีอำนาจหลายคนเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องทุนจีนสีเทายังไม่จบมีการขุดค้นต่อเนื่อง เมื่อเจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI หลายคนผนึกกำลังกับตำรวจ แถมยังมีทหารจากศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติเข้าร่วม อาศัยจังหวะไปขยายผลสอบสวนทุนจีนสีเทาเข้าไปตบทรัพย์อีก เข้าไปตบทรัพย์เขาอีกจนถูกแฉว่าเงินสดที่พบของกลางหายไปเพียบ นำไปสู่การสอบสวนกระทั่งเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ จำนวน16คนจาก3หน่วยงาน นี่คือต้นน้ำกระบวนการยุติธรรมไทยเจ้าหน้าที่ ร่วมกันเรียกรับเงินนี่คือความ อีกหนึ่งความน่าอับอาย ความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกเพียงไม่ถึง1สัปดาห์ต่อจากนั้นกรณีสาวนักท่องเที่ยวชาวจีน โพสต์คลิปที่ถ่ายด้วยตัวเองลงในโซเชียลมีเดียจีน เล่าการมาเที่ยวเมืองไทยแบบ VIP สุดๆจ่ายแค่ 7,000 ให้ทิปตำรวจอีก 200 จะได้รับบริการตำรวจนำขบวนจากสนามบินสุวรรณภูมิ สู่พัทยาเมืองท่องเที่ยวริมทะเลชื่อดังของไทย งานนี้โป๊แตกสุดๆเพราะคลิปดังกล่าวมีหลักฐานชัดเจนทั้งหมด ทั้งหน้าตำรวจที่เข้ามารับงานรถที่ใช้ก่อเหตุเข้าไปรับตั้งแต่หน้าเกต เปิดช่องทางพิเศษให้ลัดคิวจนไปถึงนำยันส่งหน้าโรงแรม ข้อดีของบริการที่สาวนักท่องเที่ยวชาวจีนบอกในคลิปคือถ้าซื้อบริการ นำขบวนเหล่านี้ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการทำผิดกฎหมายใดๆเป็นที่รู้กันอยู่แล้วถ้าไม่นับรถฉุกเฉินรถนำขบวนตำรวจเป็นอะไร ก็ไม่น่าปลื้มอยู่แล้วที่สำหรับชนชั้นกลางกรุงเทพ มีข่าวมากมายครั้งที่เป็นคนไทยไม่ยอม หลบรถนำขบวนของคนใหญ่โตเช่นข่าวรถเบนซ์หรู เจ้าของบริษัทมีรถตำรวจช่วยนำขบวนในวันจราจรติดขัด ล่าสุดมีกรณีปัญหากระบวนการยุติธรรมคือข่าวดังอันยูชิง ดาราสาวไต้หวันผู้มี ที่ผู้ติดตามทางโซเชียลหลายแสนคนมาเที่ยวเมืองไทยพร้อมกับกลุ่มเพื่อนที่ออกมาเปิดเผย ถูกตำรวจไทยค้นตัวก่อนเรียกรับเงิน 27,000 บาทร้อนฉ่าในสื่อไทยทันที เพราะเรื่องการตั้งด่านตรวจแอบเรียกรับเงินจากการตรวจค้นการกระทำผิดต่างๆดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่สังคมไทยเข้าใจไปใน ทางเดียวกันแทบจะทั้งหมด ในด้านหนึ่งผู้บังคับบัญชาระดับสูงสั่งให้เร่งสอบสวนหาความจริงทันที พร้อมกับเกิดปฏิบัติการตอบโต้ด้วยข้อมูลข่าวสารจากเพจนิยมตำรวจหลายเพจ โจมตีดาราสาวไต้หวันดังกล่าว ขุดเรื่องทั้งเมายาพูดเรื่องโวยวายมีบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายและอื่นๆช่วงแรกๆตำรวจให้ข่าวแค่เป็นปัญหาพูดคุยไม่เรื่องเพราะใช้คนละภาษา ยืนยันด้วยเกียรติของตำรวจว่าไม่มีการรีดไถและเลิกจุดตรวจพอดีก็ปล่อย ดาราสาว ไป แต่สังคมยังไม่เชื่อทำให้ตำรวจต้องหาหลักฐานมากางต่อ ทั้งการโชว์กล้องวงจรปิด แล้วอ้างว่าไม่เห็นการรีดไถ การอ้างคำให้การของคน ขับรถเน้นประเด็นว่าดาราสาวต่างหากที่มีปัญหาเสียงดังโวยวาย เมาหนักมากพกบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายขณะที่ตำรวจสุภาพสุดๆขอตรวจตามปกติทั้งยังโชว์ว่า สอบพยานครบแล้วตลอดหลายวันที่ผ่านมา นับ10 ปากยืนยันไม่มีการรีดไถ คดีมาพลิกในวันที่ 5 เมื่อดาราสาวและเพื่อนซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์ พยานในเหตุการณ์ยืนยันเสียงแข็งว่าจ่ายเงินให้ตำรวจไทยไปจริงเป็นเงิน 27,000 บาท ซึ่งไม่ใช่ยอดเงินที่ตำรวจเรียกรับแต่ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินสดอยู่แค่นั้น และตำรวจรับเอาไปหมด นำไปสู่การเด้ง7ตำรวจที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์รวมถึงผู้กำกับสน.ห้วยขวางและเตรียมดำเนิน คดีมาตรา 154 ด้วย งานนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงกับออกมาขอโทษด้วยตัวเอง แต่ก็ยังไม่ทิ้งลายในการแถลงข่าวของตำรวจ ยังพยายามยัดเยียดนักท่องเที่ยวสิงคโปร์ที่จำใจให้เงิน ว่าเป็นผู้ให้สินบนทั้งที่เขาคือพยาน งานนี้เจอเสี่ยชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์จัดเซอร์ไพรส์นำตัวนักท่องเที่ยวสิงคโปร์มาแถลงโต้ ยืนยันต่อหน้าสื่อจ่ายเงินให้ตำรวจจริงๆเพื่อพ้นข้อหาไม่มีวีซ่ากับพกพาบุหรี่3 อัน โดนขู่หากไม่จ่ายต้องติดคุก2 วันเรื่องนี้ง่ายนิดเดียว นำเจ้าที่มาให้พยานชี้และเปิดหลักฐาน กล้องติดหมวกของตำรวจโชว์ชัดชัดบนโต๊ะทุกอย่างก็จบ <coughs> แต่ที่ผ่านมา <coughs> โทษครับ <coughs> แต่ที่ผ่านมาตำรวจแถลงข่าวไฟล์จากกล้องติดหมวกถูกลบไปแล้ว น่าสนใจว่าคดีดังเหล่านี้เกิดขึ้นในรอบไม่กี่สัปดาห์มานี้เอง แค่นี้ก็เพียงพอที่จะบอกว่าโครงสร้างระบบ ยุติธรรมไทยมีปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ หลักฐานชัดเจนก็คือดัชนีคอร์รัปชันของประเทศไทยที่ตกต่ำ ติดระดับโลกทุกปีคะแนนป้วนเปี้ยนอยู่ที่30จาก100คะแนนโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐ ที่มีความเกี่ยวข้อง กับกระบวนการยุติธรรมนี่แหละตัว ฉุดคะแนน ทั้งหมดทั้งมวล หากจะพยายามอธิบายต้นตอปัญหา ว่าเป็นเรื่องตัวบุคคล แยกส่วนในการวิเคราะห์ คิดว่าคงไม่เพียงพอเสียแล้วเพราะมันเกิด กันทั่วไปหมด จะไปแก้ตัวบุคคลคงไม่ทัน และถ้าให้พูดถึงปัญหาเชิงโครงสร้างแน่นอนมันสัมพันธ์กับปัญหาการเมืองอย่างแยกไม่ออก กรณีตะวันแบมสองนักกิจเยาวชนกิจกรรม การเมืองรุ่นใหม่ที่กำลังอดข้าวอดน้ำประท้วง กระบวนการยุติธรรมอยู่ในขณะนี้ก็คือเรื่องเดียวกัน เพราะเป็นผลจาก ปัญหาความรู้สึกที่ไม่เป็นธรรมของกระบวนการ ยุติธรรม อย่าลืมข้อเท็จจริงในความเป็นมนุษย์ว่าไม่มีใครอยากตาย ไม่มีใครอยากทำร้ายตัวเอง ถ้ามีวิธีทางอื่นในการต่อรองเรียกร้องทางการเมืองสังคม การเอาชีวิตและความเจ็บปวดเข้าแลก มิติหนึ่งมันก็สะท้อนอาการไม่ฟังก์ชัน ของโครงสร้างกระบวนการยุติธรรมที่จริงเรื่องที่ทั้งสองคนเรียกร้อง ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนรัฐธรรมนูญกำหนดให้ผู้ต้องหา ถือเป็นผู้บริสุทธิ์ ตราบใดที่ยังไม่ถูกตัดสิน แต่คนจำนวนมากกลับไม่รับการประกันตัวจนคนจำนวนมากรู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรมไทย ทำราวกับผู้ต้องหาเหล่านี้ถูกตัดสินเป็นผู้กระทำความผิด ต้องย้ำว่าสิทธิในกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะสิทธิ ที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นสิทธิที่ได้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญ และกฎหมายระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนที่ประเทศไทยให้การรับรองอยู่แล้วนี่คือ หนึ่งปัญหาของกระบวนการยุติธรรม ข่าวเรื่องปัญหากระบวนการยุติธรรมไทยทั้งตั้งแต่เจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบ ไปจนถึงปัญหาดุลพินิจในการใช้อำนาจต่างๆล้วนเป็นปลายเหตุ ของปัญหา หรือเป็นเพียงก้อนภูเขาน้ำแข็งที่เพียงโผล่ออกมาเห็นเพียงเล็กน้อย มันเป็นอาการปะทุของโครงสร้างทางสังคมการเมืองที่สะสม ปัญหาต่อ เนื่องมาอย่างยาวนานและไม่รับการแก้ไขโดยมองที่ ภาพรวมของปัญหา โดยเฉพาะ กระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินไปหรือถือกำเนิด ขึ้นภายใต้โครงสร้างของ สังคมแบบอำนาจนิยมรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจ มีเป้าหมายทางการเมืองคือการใช้อำนาจกดคนอีกฝั่ง ยิ่งมีแนวโน้มในการ ไม่อาจเรียกกระบวนการยุติธรรมได้อย่างเต็มปาก แม้จะลุกขึ้นมาปฏิรูปเรียกร้องขอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็ทำได้ยาก เพราะผู้ใช้อำนาจวางกลไกอันซับซ้อนสลับซับซ้อนและต้องใช้ต้นทุนอย่างสูง เพื่อไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ถ้าไม่สร้างมาตรฐานที่ดีเรื่องกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ระดับเจ้าหน้าที่ไปจนถึงโครงสร้าง อำนาจประเทศไทยอยู่กับข่าวแบบนี้ต่อไป เพราะเป็นที่รู้กันว่าการรีดไถเก็บส่วยมันเกิดขึ้นเต็มไปหมด แต่มันแค่ไม่ถูกสปอตไลท์ส่องไปหา และจะสร้างกระบวนการ มาตรฐานกระบวนการยุติธรรมได้การลงโทษคนทำผิดตามกรณี ไปไม่พอต้องเปลี่ยนระดับโครงสร้าง ซึ่งจะเปลี่ยนระดับนั้นได้ก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนแนวนโยบายเปลี่ยนระดับอุดมการณ์ทั้งหมดต้องเปลี่ยนก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายไปกว่านี้ ครับนี่คือเรื่องเด่นในฉบับของ มติชนสุดสัปดาห์ ฉบับ 3-9 กุมภาพันธ์ 2566 ขอบคุณมติชนขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ